สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาในระยะปักหลังของเดือนพฤษภาคมปี 2568 นั่นก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเพิ่มความพิเศษโดยการเปิดไพ่ค่ะเพื่อเป็นพลังเสริมให้กับแต่ละลัคนาราศีนะคะ เป็นคำทำนายเสริมเพิ่มเติมจากไพ่ยิปซีค่ะ เราจะเปิดกันในช่วงท้าย แต่ละลัคนาราศีดวงชะตาของคุณในระยะหลังของ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมปี 2568 นั้นดวงชะตาของคุณนะคะ ถือว่าจะมีการปรับตัวอย่างมากนะ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเขียน จิตวิทยา การบริการ งานดูแลผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานที่ต้องใช้เซนส์นะคะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องใช้ความคิดหรือว่าจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างมากเกี่ยวกับการทำงาน มีการปรับงาน หรือมีการปรับตัวไปกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะยังไม่คุ้นชิน ไม่คุ้นเคยด้วยนะคะเรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ขอเริ่มต้นที่ด้านการงานกันก่อนนะคะ ในแง่มุมของด้านการงานค่ะ ชาวพิจิกคะใครก็ตามที่กำลังหางานอยู่นะคะ สมัยต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันมีโอกาสดีๆเข้ามา คนที่กำลังมองหางานใหม่ หรือบางทีมีงานอยู่แล้ว แต่อยากจะโยกย้ายงานไปอีกบริษัทหนึ่ง อยากจะโยกย้ายไปอยู่อีกสายงานหนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ มักจะได้รับโอกาสดีๆ มักจะมีเรื่องที่เข้ามาทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจอย่างกระทันหัน ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงให้ไปทำงานอะไรที่มันไม่ถูกต้องที่มันเป็นสิ่งสีเทานะ ใครที่กำลังมีความคิดอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว ถ้ามันมีโอกาสเข้ามา คุณต้องพิจารณาโอกาสนั้นให้ดีนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่สุจริตหรือไม่นะคะ ไม่ใช่สิ่งสีเทาใช่ไหม จะต้องมองแบบนี้ให้ดีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะมันมีโอกาสดี มีทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โยกย้าย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้เจอกับงานที่ถูกใจ เจอกับงานที่ใช่ บางคนเปลี่ยนแล้วกลับกลายเป็นว่ารุ่งเรืองขึ้นกว่าเดิม ก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมก็มีนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกใครที่กำลังมองหางาน กำลังอยากโยกย้ายงาน มีโอกาสดีๆเข้ามาแบบที่คุณตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ทันเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอย้ำกันอีกทีนะ ต้องพิจารณาดูให้ดีนะคะ ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกง ให้ระมัดระวังการถูกชักชวนไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายหรือสีเทานะคะ ส่วนใครที่มีงานทำอยู่แล้ว ชาวพิจิกท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ เป็นพ่อค้าแม่ขายเจ้าของบริษัทหรืองานฟรีแลนซ์ งานอิสระลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมี ลูกค้ารายใหม่เข้ามานะคะมีผู้คนใหม่ๆให้คุณได้ติดต่อเจรจาประสานงานงานของคุณจะมีความคึกคักค่ะจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่จะมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆจะมีคนเรียกใช้เรียกว่าจ้างงานอยู่เรื่อยๆยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นคนทำงานอิสระเป็นผู้รับเหมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนมาให้คุณออกแบบตรงนั้นตรงนี้ให้คุณไปก่อสร้างตรงนั้นตรงนี้ให้อยู่เป็นประจำเลยงานมันมาเรื่อยๆแม้ว่าจะไม่ได้มาแบบตุ้มทีเดียวงานใหญ่งานโตเลยแต่ก็จะมีคนเรียกใช้บริการคุณอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีความคึกคักเกี่ยวกับงานอยู่เสมอคนที่ทำการค้าการขายเจ้าของธุรกิจนะคะก็จะมียอดขายเข้ามาอย่างเรื่อยๆเหมือนกันนะคะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเพียงแต่ว่าในระยะนี้นะคะให้ระมัดระวังข้อตกลงหรือพันธสัญญาที่คุณเซ็นหรือสิ่งที่คุณไปให้คำ ไปรับปากไปให้คำพูดกับเขาอย่างเงี้ยต้องทำให้ได้ตามนั้นนะระมัดระวังการเสียชื่อเสียงและเครดิตนะคะ ประการต่อมาค่ะชาวพิจิกในด้านการงานเนี่ยระมัดระวังการมีปัญหากับลูกน้องบริวารด้วยนะคะบางทีอาจจะมีคนที่ไม่ได้ทำตามคำสั่งของคุณหรือบางทีอาจจะมีคนที่ทำตัว ไม่เชื่อฟังดื้อรั้นคุณต้องเข้าไปจัดการหรือเข้าไปอบรมเข้าไปติบ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่ควรใช้พระเดชจนเกินไปควรจะใช้ในมุมมองของพระคุณด้วยมีเมตตามีความเห็นอกเห็นใจคนด้วยนะคะอย่าไปถกเถียงหรือว่าก้าวร้าวกับเขามากจนเกินไปเนาะอย่างไรก็ตามเขาก็ทำงานให้เราระมัดระวังการมีปัญหากับลูกน้องบริวารตรงจุดนี้เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่เป็นพนักงานประจำข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะถูกโยนงานมาให้เยอะขึ้นหรือมีเกณฑ์ที่จะถูกเรียกใช้เยอะขึ้นนะคะชาวพิจิกอาจจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงนะบางทีเวลาที่คุณโดนโยนงานมาให้แล้วหัวหน้างานก็ต้องการผลลัพธ์ในเร็ววันอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเขาโยนงานมาให้คุณแล้วเขาบอกว่าขอเวลาอีกแค่วัน2วันนะเดี๋ยวเขาจะมาเอา ผลลัพธ์แล้วประมาณนี้นะคะหรือลูกค้าต้องการเร่งด่วนเลยทำให้หน่อยมีงานแทรกงานด่วน แทรกเข้ามาตลอดมีงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามาตลอดชาวพิจิกอาจจะเจอกับบริบทนี้ได้อยู่หลายครั้งนะคะ ในด้านการเงินการทองกันบ้างนะคะการเงินเนี่ยของชาวพิจิกในช่วงนี้ ขึ้นลงตามอารมณ์เลยนะคะมีเกณฑ์ใช้เงินตามอารมณ์ นะคะโมโหก็ใช้เงินมีความสุขก็ใช้เงินอารมณ์ดีก็ใช้เงินแล้วก็มีเกณฑ์ใช้เงินตามความลังเลโลเลของตัวเอง ความลังเลโลเลเนี่ยแหละค่ะมันทำให้เราเสียเงินโดยที่เราไม่รู้ตัวเราไม่มีหลักยึดที่แน่นอนตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะใช้เงินไปกับอะไรเรามีแพลนอย่างไรพอมีคนมาพูดเราก็เห็นด้วยนะจริงด้วยนะทำแบบนี้ดีกว่ามันลังเลโลเลไปหมดแล้วเราก็เกิดตัดสินใจใช้เงินไปในด้านนั้นๆปรากฏว่าอาจจะทำให้คุณเนี่ย เสียเปรียบหรือว่าอาจจะจัดสรรเงินได้ไม่ดีพอนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกอย่าพยายามใช้เงินตามอารมณ์อย่าพยายามใช้เงินตามความลังเลโลเลอะไรที่ไม่มั่นใจหยุดจ่ายเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบจ่ายเงินก็ไม่ได้ร้องที่จะจ่ายไปไหนนะคะหยุดก่อนนะให้ระมัดระวังคนมายืมเงินให้ระมัดระวังคนมาชวนคุณไปลงทุนอะไรที่มันไม่โปร่งใสด้วยนะชาวลัคนาราศีพิจิกรายรับยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะแม้ว่าจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรแต่ทำให้คุณมีกินมีใช้ไม่ขาดมือในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีเงินใช้เหลือเฟือเลยสำหรับชาวพิจิกนะคะไม่ได้แย่อะไรไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปหยิบยืมใครอาจจะมีคนมาหยิบยืมคนด้วยซ้ำนะแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกในแง่ของรายจ่ายระมัดระวังการเสียเงินไปกับสุขภาพแล้วก็การช้อปปิ้งนะคะของกินของใช้เนี่ยแหละค่ะของที่อาจจะดูฟุ่มเฟือยหน่อยไม่ได้จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณสักเท่าไหร่จะหมดเงินไปกับสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะคะวางแผนการเงินให้ดีนะ ในด้านความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะต้องขอพูดถึงคนมีคู่ก่อนนะคะเพราะช่วงนี้จะมีความอึดอัดสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องอึดอัดใจมีทัศนคติมีบางเรื่องที่ไม่ได้พูดกันตรงๆแล้วก็แอบเหน็บแนมกันอาจจะมีการประชดประชันกันด้วยซ้ำในบางทีนะคะความคิดที่คุณและคู่มีไม่ตรงกันเนี่ย ในวันนี้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตได้เพราะฉะนั้นให้พยายามสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาใช้เหตุใช้ผลดีกว่านะคะอย่าไปพูดประชดประชันหรือว่าพยายามเหน็บแนมกันแบบนี้ไม่ควรนะระมัดระวังการมีปากเสียงกันด้วยนะคะสำหรับคนมีคู่ส่วนชาวพิจิกท่านใดที่โสดอยู่นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะที่ คุณจะเอาปมในอดีตหรือว่าความเจ็บช้ำน้ำใจของคุณในอดีตมาเป็นตัวตัดสินคนในอนาคตซึ่งมันทำให้คุณเสียโอกาสนะใครดีๆที่เข้ามาคุณอาจจะปัดทิ้งหมดเลยอ่ะเพราะคุณกลัวว่าเขาอาจจะมาในแนวเดิมที่คุณเคยเจอก็ได้ บางทีชาวพิจิกต้องรู้จักเคลียร์ตัวเองก่อนอย่าคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนคนที่คุณเคยเจอนะคะอาจจะมีคนดีๆเข้ามาอาจจะจริงใจต่อคุณจริงๆก็ได้เพราะฉะนั้นใช้เวลาค่ะเปิดใจให้มากขึ้นจะดีกว่านะคะ ในด้านครอบครัวกันบ้างนะคะในด้านญาติพี่น้องนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีลูกนะคะมีลูกเล็กมีบริวารหรือลูกที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดใส่กันบ้างคุณและลูกรู้สึกว่าช่วงนี้จะสื่อสารกันไม่ค่อยลงตัวลงรอยสักเท่าไหร่หรือถ้าคุณไม่มีนะคุณก็อาจจะทะเลาะกันกับคุณพ่อคุณแม่คือสื่อสารกันไม่ค่อยลงตัวลงรอยสักเท่าไหร่มีการใส่อารมณ์ใส่กันอย่างเงี้ยนะคะคือตัวคุณเป็นลูกแล้วก็มีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่ไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งโหวกเวกโวยวายอะไรแต่ว่าทัศนคติบางอย่างรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เราคุยกับพ่อแม่เรายากจังเลยหรือทำไมช่วงนี้เราคุยกับลูกเรายากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความรู้สึกว่าคุยกับคนในบ้านยากเคลียร์กันยากตกลงกันยากยังหาจุดลงตัวไม่ได้นะมันมีเกณฑ์เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ในด้านสุขภาพกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าจิตใจมันค่อนข้างอ่อนไหว สุขภาพเนี่ยสมัยจะพูดถึงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะคะสุขภาพใจอย่างที่บอกไปว่าจิตใจอ่อนไหวมีความเครียดมีแรงกดดันมีความโอนเอ็นไปตามทิศทางต่างๆค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เดี๋ยวคนนั้นก็มาพูดแบบนั้นเดี๋ยวคนนี้ก็มาพูดแบบนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างที่จะให้ราคากับคำพูดของคนจริงๆแล้วคุณไม่ควรจะไปใส่ใจทุกคำพูดนะคุณควรจะเลือกใส่ใจเพราะการที่คุณรับทุกคำพูดมาใส่ใจมันทำให้คุณเครียดเกิดความกังวลควรที่จะเลือก คำพูดของคนบางคนเท่านั้นคนที่เขามีประโยชน์ต่อคุณคนที่เขาจริงใจต่อคุณคนที่เขา มีความสำคัญต่อคุณแบบนี้จะดีกว่านะคะอย่าไปใส่ใจทุกคนไม่เช่นนั้นคุณ ได้สมองแตกแน่เลยหัวระเบิดแน่เลยนะคะถ้ามัวแต่ไปใส่ใจกับทุกๆคำพูดที่ได้ยินมานะมันทำให้คุณไม่มีความสุขมากพอนะอันนี้ในด้านของสุขภาพใจส่วนสุขภาพกายนะคะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำในร่างกายอย่างเช่นระบบไตกระเพาะปัสสาวะหรือฮอร์โมนที่ไม่สมดุลด้วยความที่อารมณ์แปรปรวนคิดมากนะคะเครียดอาจจะส่งผลต่อฮอร์โมนได้เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะในเรื่องของสุขภาพนะ เรามาดูคำทำนายเสริม พิเศษจากไพ่กันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยหยิบไพ่ The Moon ขึ้นมาได้นะคะ The Moon เป็นไพ่ที่ พูดถึงความไม่แน่นอนพูดถึงความลังเลรู้สึกสับสนนะคะมีความ ไม่ได้มียึดหลักอ่ะไม่ได้มีหลักยึดว่าเอ๊ะเราต้องการแบบนี้นะคือคุณไม่ได้มีหลักยึดตั้งแต่แรกอ่ะแล้วพอใครมาพูดอะไรใครมาชี้แนะแนวทางอะไรคุณก็เอ็นเอียงไปตามเขา มันเป็นเหมือนเงาที่คอย เกาะตามเราอยู่เสมอซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกต้องพยายามสลัดจากความรู้สึกแบบนี้ออกไปให้ได้ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันไม่ชัดเจนก็ได้นะคะมันตีความหมายเป็นในมุมนี้ก็ได้หรือเกิดความกังวล นะในบางสิ่งบางอย่างหรือเรื่องราวเก่าๆในอดีตมันอาจจะมาส่งผลกระทบต่อจิตใจของคุณในช่วงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกดูหม่นๆหน่อยนะช่วงนี้จะดูหมองๆนิดนึงนะคะด้วยความรู้สึกภายในของคุณมันยังไม่เฟรชเต็มที่มันเหมือนกับว่าแรงของคุณมันถูกบั่นทอนด้วยอะไรไปบางอย่างนั่นเองนะคะพยายามปลดปล่อยสิ่งที่มันไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์ต่อตัวคุณออกไปแล้วเลือกรับสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อคุณจะดีกว่านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ